กองกำลังฝ่ายค้านซีเรียได้ควบคุมเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศส่วนใหญ่อเลปโปหลังจากการรุกคืบของฟ้าผ่าซึ่งทำให้ทหารของรัฐบาลหลายสิบคนเสียชีวิต ในการท้าทายครั้งใหญ่ต่อประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดพันธมิตรกบฏได้เริ่มการโจมตีอย่างประหลาดใจในสัปดาห์นี้กวาดไปทางทิศตะวันออกผ่านหมู่บ้านต่างๆนอกเมืองและฟื้นฟูความขัดแย้งที่ส่วนใหญ่หยุดนิ่งมานานหลายปีนับเป็นครั้งแรกที่กบฏซีเรียได้ย่างเท้าเข้าสู่อเลปโปตั้งแต่กองกำลังของรัฐบาลกลับมาควบคุมอีกครั้งในช่วงสงครามกลางเมืองในปี สองพันสิบหก ในตอนเช้าวันเสาร์นักสู้กบฏได้ควบคุมพื้นที่ขนาดใหญ่ของเมืองตามภาพ Geolocation โดย ซี เอ็น เอ็น มีการพบเห็นนักสู้กบฏในสถานที่สำคัญโดยมีวิดีโอหนึ่งแสดงให้เห็นชายติดอาวุธโบกธงฝ่ายค้านและตะโกนว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ในภาษาอาหรับที่จัตุรัสกลางอีกคลิปหนึ่งแสดงให้เห็นกบฏที่ป้อมปราการของเมืองซึ่งอยู่ทางตอนกลางของอเลปโปเช่นกันอย่างน้อยชายคนหนึ่งในคลิปนั้นมีอาวุธดังที่เขาพูดว่าเราเป็นคนแรกที่มาและพิชิตเป็นคนแรกพวกกบฏยังยึดสนามบินของเมือง ซี เอ็น เอ็น ไม่สามารถตรวจสอบได้ข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียวคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองซึ่งยังคงมีหมู่บ้านไม่กี่แห่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกองกำลังของรัฐบาลและพันธมิตรของกองกำลังทหารอิหร่านกองกำลังกบฏได้ประกาศเคอร์ฟิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นวันเสาร์ซึ่งพวกเขากล่าวว่าเป็นการรับประกันความปลอดภัยของผู้อาศัยในเมืองและเพื่อปกป้องทรัพย์สินส่วนบุคคลและสาธารณะจากการแทรกแซงหรืออันตรายกระทรวงกลาโหมของซีเรียกล่าวว่าทหารหลายสิบคนถูกฆ่าตาย ในการโจมตีที่อเลปโปมันยอมรับว่ากองกำลังกบฏได้เข้าไปในเมืองแต่อ้างว่าพวกเขาไม่สามารถสร้างตำแหน่งที่มั่นคงได้และกำลังเสริมกำลังมาถึงเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีตอบโต้นักสู้กบฏเตรียมล้มรูปปั้นม้าของบาเซล อันอาซาดพี่ชายของประธานาธิบดีบาชาอันอาซาดมูฮัมหมัด ฮัจยาดุระ เอ เอฟ พี เกตตี้อิมเมจดูเหมือนว่ากลุ่มกบฏที่กำลังรุกคืบจะได้รับการต่อต้าน จากกองทัพซีเรียเพียงเล็กน้อยโดยผู้อยู่อาศัยหลายคนภายในอเลปโปบอกกับ ซี เอ็น เอ็น ว่ามีการต่อสู้เพียงเล็กน้อยในเขตเมืองของเมืองสื่อของรัฐรัสเซียรายงานว่าเพื่อตอบโต้การรุกของกบฏกองทัพอากาศรัสเซียได้เริ่มโจมตีทางอากาศต่อกองกำลังฝ่ายค้านติดอาวุธซีเรียในจังหวัดอเลปโปและอิดลิบวิดีโอจากทางตะวันตกของเมืองแสดงให้เห็นผู้เสีย ยอชีวิตหลายคนหลังจากการโจมตีทางอากาศเมื่อวันเสาร์ไม่ทราบว่าเครื่องบินซีเรียหรือรัสเซียทำการโจมตีวิดีโอแสดงให้เห็นอย่างน้อยเจ็ดศพเช่นเดียวกับคนที่มีแผลไหม้อย่างรุนแรงผู้อยู่อาศัยกล่าวว่ากองกำลังของชาวเคิร์ดได้ขยายการควบคุมของพวกเขาในบางย่านของเมืองอเลปโปก่อนการโจมตีในสัปดาห์นี้พวกเขาได้ครอบครองสองย่านของชาวเคิร์ดแต่ตอนนี้ได้ย้ายไปยังพื้นที่ที่ระบอบการปกครองของซีเรียเคยควบคุมกองกำลังทหารเคิร์ดที่รู้จักกันในชื่อ วาย พี จี มีประวัติความขัดแย้งกับกลุ่มกบฏอื่นๆ ทางตอนเหนือของซีเรียจากวิดีโอที่วิเคราะห์โดย ซี เอ็น เอ็น ได้มีการปะทะกันครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันเสาร์ระหว่างสมาชิกของพันธมิตรกบฏและนักสู้ชาวเคิร์ดภายในเมืองส่วนหนึ่งของแนวร่วมกบฏกล่าวว่าตอนนี้ตั้งใจจะโจมตีกลุ่มชาวเคิร์ดที่ถือบางส่วนของจังหวัดอเลปโปทางตอนเหนือการสูญเสียอเลปโปเป็นเครื่องหมายของความล้มเหลวที่สำคัญสำหรับกองกำลังของอัสซาดครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของซีเรียตามประชากรและเมืองหลวงทางเศรษฐกิจเมืองนี้เป็นหนึ่งในเมืองที่มีคนอาศัยอยู่เก่าแก่ที่สุดในโลกอเลปโปยังเป็นป้อมปราการหลักของกบฏจนกระทั่งอัสซาดเข้ายึดครองในปีคศ ส องพันสิบหก เมื่อพวกกบฏกลับมาตั้งหลักที่นั่นอีกครั้งพวกเขาจะไม่ถูกกักบริเวณในอิดลิบอีกต่อไป ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดผลกระทบโดมิโน